รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จากก้าวแรกที่เราเดินเห็นเปิดประตูปั้ง มันคือสิ่งที่หนักหน่วง
เราทำให้เขาเกิดขึ้นมาแล้ว
ใช่
เขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่
ก็เป็นยังไงก็แต่เราก็ต้องเลี้ยงได้
เราต้องเลี้ยงเขา
อืม
ชีวิตหนึ่งชีวิตมีค่า
อืม
ค่ะ
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้พบกับหัวใจนักสู้ของผู้เป็นแม่อย่างคุณอโรชาที่ยอมสละความสุขสบายของตนเองเพื่อให้ชีวิตได้ถือกำเนิดมา
ปกติแม่เช้านี่จะขับวินพอกลับมาจากขับวินแล้วแม่จะมาดูแลน้องเสร็จจากที่ดูแลน้องให้อาหารน้องเสร็จแม่ก็จะทำตะกร้าสานคุณพ่อก็จะขับวินตั้งแต่ตี 4จนถึงประมาณ6 โมงเย็นโดยประมาณ ตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้วเหรอลูก แต่ในความเป็นจริงมีความรู้สึกว่าพี่ก็ไม่ได้ลำบากกับลูกมากนะมันก็เลยไม่รู้สึกว่าเราลำบากไงเหมือนแต่คนอื่นดูเราอ่ะเขาบอกอุ้ยทำไมลำบากจังอะไรเงี้ย หอมแก้ม หอมกันหอมแก้มกันหอมมือกันนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ครับสวัสดีครับผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้เราจะไปดูและให้กำลังใจคุณแม่นะครับ
ครับ
ซึ่งทุ่มเทชีวิตนะครับ ที่จะต้องดูแลครอบครัวมีลูกที่ป่วยและพิการด้วย
เอาแทง กอด ฟึบแทง
โอ้โหนี่
เรามาผิดบ้านวะเนี่ย
ไม่ผิดนะเนี่ยสอธนิตกุล
นี่มัน สถานที่
โอ้โห
โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ ชื่อค่ายอะไรครับเนี่ย
ศิษย์ป๋าวีค่ะ
อ้าวแล้วไอ้นี่คืออะไรนี่เด็กๆนี่คือลูกเราเหรอ
อันนี้เด็กๆคือไม่ใช่เด็กที่อยู่ในชุมชนนี้
แล้วเขามาซ้อม
ไม่มีตังค์ก็มีคนมาช่วยเรื่องซื้ออุปกรณ์มีลูก4 คนค่ะ
เป็นยังไงบ้างไปเดี๋ยวเอาดีกว่าเดี๋ยวพาเราไปดูดีกว่าข้างในจากก้าวแรกที่เราเดินเห็นเปิดประตูปั้ง มันคือสิ่งที่หนักหน่วงลูกป่วยลูกป่วย
น้องน้ำหวาน
น้องน้ำหวานนี่
น้องปลาหมึก
น้องปลาหมึก
ค่ะ
อันนี้ที่บอกว่าเรื่องสมองใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้เรื่องสมอง
น้ำนี่น้องนี่ก็คือ
อันนี้สมองพิการแต่กำเนิดพัฒนาการจะช้า
อันนี้ให้ออกซิเจนอันนี้นอนแบบไม่รู้เรื่องแค่ออกไปมาเนี่ย ถ้าเราเป็นแม่ใจเรานึกถึงโอ้โห แต่ผมรู้เลยว่าเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น เขาคิดเลยนี่คือสิ่งที่เขาต้องต่อสู้ทุกวันนี้ เพื่อคนนี้เพื่อคนนี้ เดี๋ยวผมขอเกริ่นนิดนึงว่าห้องเนี้ยต้องเป็นห้องเขาเรียกว่าเป็นห้อง ปลอดเชื้อนิดหน่อยนะครับ จะเห็นมีเครื่อง ช่วยหายใจให้น้องนะครับเครื่องผลิตออกซิเจนนี่คือคุณแม่ที่ดูแลทั้งสองคนคนอันนี้คนเอาคนนี้ก่อน คนนี้เกิดมาคือเขาปกติไหมหรือว่ายังไง
ตอนคลอดออกมามีความขาดออกซิเจนตอนคลอด ช่วงระยะเวลาสั้นๆ ตอนประมาณ 3-4 เดือนเนี่ย เด็กจะต้องมีพัฒนาการอย่างอื่นมาแล้ว แต่ว่าเขาไม่มีเลย เขาคออ่อนตัวอ่อนหมดเลยตอนนั้น ก็เลยรักษาตามอาการมาจนถึงทุกวันนี้ ตอนนี้อายุ 13 แล้วค่ะ
น้ำหวาน อายุ 13 แล้วอยู่ๆมาน้องปลาหมึกนี่คือยังไง
ปลาหมึกนี่ตอนนั้นน้องน้ำหวาน ประมาณ 3 ขวบแล้วแหละ2 ขวบกว่าๆน้องปลาหมึกนี่เพิ่งแบบเหมือนตั้งครรภ์หมอยังไม่ได้อัลตราซาวด์มาอัลตราซาวด์ประมาณ 5-6 เดือน จนเห็นนะว่าน้องเขามีความผิดปกติ หมอบอกว่าก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้ เพราะว่าในภาวะมันเสี่ยง เพราะว่าน้องอายุครรภ์เยอะแล้ว
ไม่ออกเพราะเรามีประสบการณ์อย่างนี้มาแล้ว
ใช่ ใช่
เราสามารถเลี้ยงได้
ใช่
ก็ออกมาเป็นน้องปลาหมึก
แบบนี้ค่ะ จะต้องยอมรับว่าตัวเองต้องลำบาก ในภายภาคหน้า แต่ก็แม่ก็ทำได้อะ ในส่วนนั้น เพราะว่าแม่สู้ พ่อขับวินมอเตอร์ไซค์แม่ก็ขับวินมอเตอร์ไซค์ปกติแม่จะเลี้ยงคนนี้กับคนนี้พ่อจะเป็นเสาหลักคนเดียวทำงานคนเดียวเลย
พ่อ ขับมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว แต่ดูแล้วว่า
ไม่พอ
ไม่รอดแน่
ไม่รอดใช่ไม่มีว่าไม่ได้ ยังไงคือสองคนนี้รอดแน่นอน ถ้าแม่ออกไปช่วยเป็นยังไงก็แต่เราก็ต้องเลี้ยงได้
เราต้องเลี้ยงเขา อืม
ชีวิตหนึ่งชีวิตมีค่า
อืม
ค่ะ ใช่ไหมมึง
แล้ว
น้ำหมายช่วยใจ ก็เคยมีคำว่าท้ออยู่แล้ว ยังไงก็ต้องมี แต่ว่ามันเปลี่ยน จากคำว่าท้อเป็นคำว่าสู้
อืม
อ๋อ
พอมีคำว่าสู้ก็เลยมีความหวัง
อืม
ความหวังที่จะสามารถที่จะสู้ต่อไปนะตอนนะเพราะลูกสองคนเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ข้างหน้าที่ มวยเนี่ย
ค่ายมวย
มันเป็นมายังไงที่ได้
เริ่มต้นเลยนี่คือจากพ่ออยากให้ลูกเป็นมวย
ให้เขา
มีครูสอนฟรีเลยเป็นนักมวยเก่า อดีตนักมวย
อ๋อเหรอเขาเสียสละมาสอนให้เราฟรี
ใช่ค่ะ มา สอนฟรีเลย ไม่ได้คิดค่าอะไรเลยด้วยซ้ำ
คือเด็กแถวเนี้ย คือมาซ้อมมาฝึกนี่ฟรีหมด
ฟรีหมดทุกคน กว่าจะโตขึ้นอ่ะ มันก็ต้องมาจากเด็กก่อนใช่ไหมถ้าปลูกฝังเขาดี เขาก็โตขึ้นมาเขาจะดี ถึงแม่เนี่ย ถึงจะไม่มีนะ แต่แม่ก็อยากจะส่งมอบความรักอ่ะ ที่เราเคยให้กับคนในครอบครัวเราก็อยากส่งต่อให้คนอื่นบ้าง สอนให้เขาได้มีความฝัน
อืม
เล็กๆน้อยๆก็ยังดี ก็ถือว่ามีความฝันได้ต่อความฝันให้เด็กๆ
เขามีภาระ ลูกเขา4คนป่วย2คนแต่เขาสามารถที่จะแบ่งปันให้คนอื่นผมจะมองว่าถึงแม้ว่าเขา จะไม่ค่อยมีนะครับหรือพอมีพอกินแต่เขาก็ยังสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้อย่างนี้นะครับ ที่เราคิดว่าสังคมที่น่าอยู่แล้วชุมชนที่ดีและชุมชนที่เข้มแข็งนั้นผม กับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเราเป็นกำลังใจให้คุณอโนชานะครับขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปโอเคครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมอบเงินให้กับคุณอโนชา 10,000 บาทนะครับชีพนะครับ
ครับถุงยังชีพอีกหนึ่งถุงนี่นะครับถุงใหญ่นี่นะครับนี่คือใจของเขาใจของแม่ รู้ทั้งรู้นะครับแต่ก็จะเลี้ยง หายากมากครับแม่อย่างนี้หายากมาก
และวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆ ให้กับคนดีมีน้ำใจอย่างครอบครัว คุณอโรชา ผู้ทองครับ
แบบมีความหวังมาขึ้นแบบงืดนึงอ่ะเหมือนได้ต่อลมหายใจเราขึ้นมาทันทีเลยอ่ะดีใจมากๆเราได้เจอตรงนั้นจริงๆกับตัวเราเองอ่ะเราปลื้มใจมากเหมือนเราเคยให้เขาใช่ไหมแล้วก็มีคนอื่นมาให้เราอย่างเงี้ยรู้สึกแบบตื้นตันอ่ะ